ศิษย์พี่ไม่ต้องเป็นห่วง ข้าไม่ได้อ่อนแออย่างที่ท่านคิด
เขามีความสามารถที่เอาชนะนักบุญกระบี่ได้ ข้าไม่เป็นห่วงเขาเลย ดังนั้นเย่เอ๋อ เจ้าก็ไม่ต้องเป็นห่วงเขาเช่นกัน ไม่กี่วันมานี้ เจ้าแทบไม่ได้กินไม่ได้นอน เพราะมาเยี่ยมเขาทุกชั่วโมง พูดตรงๆ ข้าเป็นห่วงเจ้ามากกว่า
ท่านพ่อ
องค์เหนือหัว หัวหน้าพระราชวังตงฟาง ในระหว่างที่ข้าหมดสติมีใครพยายามบุกรุกเข้ามาไหม
เดิมทีข้าก็กลัวว่าจะมีใครเข้ามารอบสังหารเจ้าในขณะที่หมดสติ ดังนั้นข้าจึงเพิ่มการเฝ้าระวัง อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่าข้ากังวลมากไป มีนิกายและตระกูลมากมายส่งของกำนัลมาแทน ในหมู่พวกเขา ของกำนัลของพรรคตระกูลเซี่ยวมีค่ามากที่สุด
และพรรคตระกูลเซี่ยวไม่เพียงแค่ส่งของกำนัลมา พวกเขายังคงส่งหญิงงามที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีมาตั้งสามคน อะไรนะ หญิงงามเหรอ เห็นได้ชัดว่าพวกเขาขี้เหร่กว่าข้าและองค์หญิงเป็นพันเท่า เช่น้อยไม่มีวันมองพวกเขาหรอก ใช่ไหม เช่น้อย
ใช่ ใช่แล้ว พวกเขาจะเทียบกับท่านน้าและศิษย์พี่ได้อย่างไร หากท่านน้าเต็มใจ ข้าจะทำให้พวกเขากลายเป็นคนรับใช้ท่าน
ของกำนัลของพรรคตระกูลเซี่ยว ถูกส่งมาด้วยตัวเอง โดยผู้อาวุโสใหญ่ เซี่ยวป่อหยุน และเขายังไม่ได้จากไป เขาอ้างว่าต้องการพบเจ้าหลังจากที่เจ้าตื่นแล้ว เจ้าสนใจที่จะพบกับเขาไหม
แน่นอน ข้าจะไปพบกับเขา พวกเขาส่งของมีค่ามาจากที่ห่างไกล ข้าจะปล่อยให้เขาเดินจากไปอย่างนั้นได้ไง
ข้าได้ยินว่าเจ้าไม่พอใจพรรคตระกูลเซี่ยว เจ้าจะเลือกรับมืออย่างไรขึ้นอยู่กับเจ้าเลย แต่มีเรื่องหนึ่งที่ข้าเป็นกังวลจนหามรุ่งหามค่ำ เย่เอ๋อเป็นบุตรสาวเพียงคนเดียวของข้าที่ได้พบกับเจ้าโดยบังเอิญ ผู้มีพระคุณของเรา คนที่ช่วยชีวิตเราทั้งสองคนไว้ เป็นโชคดีของเรา ปัจจุบัน ความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของข้าสำหรับนางคือ หาความสุขที่แท้จริงในการแต่งงานเย่เอ๋อชัดเจนแล้วว่ามีความรู้สึกลึกซึ้งกับเจ้า หากเย่เอ๋อกลายเป็นภรรยาของเจ้า แม้ว่าข้าตายนะตอนนี้ ข้าก็ไม่เสียใจ
ท่านพ่อ ท่านพูดอะไรอย่างนั้น
ศิษย์พี่ องค์เหนือหัวศิษย์พี่กับข้ามีความรักร่วมกัน เราประสบกับความทุกข์ของชีวิต และความตายมาด้วยกัน ข้าหยุนเช่อเกิดมาเป็นคนธรรมดา ตราบที่ศิษย์พี่เต็มใจ และองค์เหนือหัวไม่รังเกียจ ในชั่วชีวิตของข้านี้ ข้าจะปกป้องนางด้วยชีวิตอย่างแน่นอน และข้าไม่มีวันทรยศนาง
หยุนเช่อ ด้วยคำพูดของเจ้า ในที่สุดข้าก็สามารถคลายความกังวลของข้า คืนเดือนแปด สองเดือนหลังจากนี้ จะเป็นวันมงคลของปีนี้ เราจะเป็นเจ้าภาพให้เจ้าแต่งงานในพระราชวังแห่งนี้ เจ้ามีอะไรจะคัดค้านไหม
ท่านพ่อ นี่มันไม่เร็วไปหน่อยหรอ ศิษย์น้องหยุนแต่งงานมาแล้วสามปีนะ
ในปัจจุบันและอายุเท่านี้ ผู้ชายคนไหนๆก็มีภรรยาสามหรือสี่คน หยุนเช่อ ที่ข้าพูดว่าเจ้าอายุสิบเก้าปี มีภรรยาคนเดียว ข้าไม่ได้ดูถูกเจ้านะ เจ้าควรพินิจถึงความคาดหวังของปู่เจ้าด้วย ใช่ไหม ผู้อาวุโสเซี่ยว มันเป็นโชคของหยุนเช่อที่ได้องค์หญิงมาเป็นภรรยา ข้าไม่มีข้อโต้แย้งในเรื่องนี้ การตัดสินใจนี้ขึ้นอยู่กับองค์เหนือหัวและผู้เยาว์สองคน
ข้ารู้สึกไม่คู่ควรกับหลิงเอ๋อ ในขณะที่ข้าสูญเสียชูเยี่ยจัน เมื่อข้าได้คว้าศิษย์พี่ และนางเป็นของข้าตลอดไป การได้ศิษย์พี่มาเป็นภรรยา เป็นความปรารถนาชั่วชีวิตของข้า ขอบคุณองค์เหนือหัวที่เติมเต็มความปรารถนา ทุกสิ่งน่าจะเป็นไปตามการตัดสินใจขององค์เหนือหัว
สองเดือนต่อมา สามวันหลังจากนี้ จะเป็นวันที่หยุนเช่อกับองค์หญิงคังเย่แต่งงานกัน ข้าละอิจฉานิกายใหญ่จริงๆที่ได้รับเชิญ ข้าได้ยินว่าในหมู่จักรวรรดิทั้งเจ็ด วายุสีน้ำเงินนั้นอ่อนแอที่สุด แต่คาดไม่ถึงเลยว่ามันจะอ่อนแออย่างน่าสมเพชและน่าหัวเราะยิ่งนัก ข้าไม่เข้าใจเลยจริงๆ ทำไมท่านพ่อถึงสนใจในสถานที่แห่งนี้ องค์ชายสิบสามแห่งจักรวรรดิเทพหงสา เฟิงซี่เฉิน ที่ข้าได้ยินคลับคล้ายคลับคลาว่าสาเหตุนั้นเพราะ โถงวิญญาณปฐพีค้นพบชั้นแรกคริสตัลสีม่วงขนาดใหญ่ ภายในพรมแดนวายุสีน้ำเงินเมื่อไม่นานมานี้ วิธีที่ดีที่สุดก็คือยึดมัน องค์เหนือหัววางแผนในเรื่องนี้ไว้อย่างพิถีพิถัน แต่เขาไม่ได้จะลงมือเร็วๆนี้ องค์เหนือหัวกล่าวว่า อย่างน้อยก็รอจนกระทั่งการจัดลำดับจักรวรรดิจบลงก่อน ในหมู่แมลงเหล่านี้ ข้าค่อนข้างสนใจในตัวหยุนเช่อ ข้าสงสัยจริงๆ ว่าใครให้ไอเวนั่นเกิดมา แต่ตอนนี้เราได้รับเชิญเข้าร่วมพิธีสมรส เราสามารถพบเขาได้ เมืองจักรวรรดิวายุสีน้ำเงิน นายน้อยหมู่บ้านดาบสวรรค์ หลิงหยุนกับหลิงเจียมาถึงแล้ว ประมุขพรรคตระกูลเซี่ยว เซี่ยวเจียเทียน ผู้อาวุโสใหญ่ เซี่ยวป่อหยุน และผู้อาวุโสนิกายโอสถ เซี่ยวหวู่ยี่มาถึงแล้ว นายหญิงแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์เมฆาเยือกแข็ง เซี่ยฉิงเยี่ย กับเทพธิดากระจกเยือกแข็ง ชูเย่หลี่มาถึงแล้ว
ฉิงเยี่ย เจ้าอยู่ที่นี่ด้วย สองเดือนก่อนทำไมเจ้าถึงจากไปโดยไม่ร่ำลาล่ะ
นายน้อยหยุนได้ตื่นขึ้นมาแล้วไม่มีอาการบาดเจ็บร้ายแรง แดนศักดิ์สิทธิ์เมฆายักษ์แข็งก็บังเอิญมีเรื่องที่สำคัญ ดังนั้นข้าจึงจากไปโดยไม่ร่ำลา หวังว่าท่านจะไม่ใส่ใจ วันนี้ฉิงเยี่ย เป็นตัวแทนแดนศักดิ์สิทธิ์เมฆายักษ์แข็ง ขอแสดงความยินดีกับนายน้อยหยุนด้วยสำหรับพิธีสมรสที่ยิ่งใหญ่
หรือว่า วันนั้นเจ้า ได้ยินว่าข้ากำลังจะแต่งงานกับศิษย์พี่จากด้านนอก แล้วเกิดอิจฉากัน
นายน้อยหยุนได้แต่งงานกับผู้บ่มเพาะลมปราณจักรพรรดิขั้นกลาง ตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปี อนาคตของท่านจะต้องสดใสอย่างแน่นอน เราอาจารย์และลูกศิษย์มาเพื่อร่วมแสดงความยินดีในพิธีสมรส ฉิงเยี่ย เข้าไปข้างในแล้วหาที่นั่งเถอะ
บอส ยินดีด้วยนะ ท่านกับพี่สาวในที่สุดก็เป็นทางการ ท่านไม่สามารถรังแกนางได้แล้วในอนาคต
หากข้ารังแกนาง งั้นข้าอนุญาตให้เจ้าตบข้าร้อยครั้ง อาการบาดเจ็บของปู่เจ้าเป็นยังไงบ้าง
แม้ว่าท่านปู่จะได้รับบาดเจ็บสาหัส เสี้ยนลมปราณชีวิตของเขาไม่ได้รับบาดเจ็บ และอาการบาดเจ็บทั้งหมดได้รับการรักษาแล้ว อาการบาดเจ็บของเขาฟื้นฟูได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของความแข็งแกร่งแล้ว ท่านปู่ ส่งคนไปรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับท่าน เขาไม่มีความตั้งใจฆ่าท่านอีกต่อไปแล้ว และข้าได้ยินเขาพูดว่าเสียใจที่เขาวู่วามไปหน่อย
จักรวรรดิเทพหงสา
จักรวรรดิเทพหงสา องค์ชายสิบสาม เฟิงยี่เฉินมาถึงแล้ว
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ